แม่หนังเดย์อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะในคลิปพิเศษค่ะ แม่หน่องเดย์อะไรกันนี่ วันนี้เอาเป็นว่าแม่มิ้นอยากจะมา educate เรื่องราวของชาริสมาที่แม่ๆหลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะตัวชาริสมานี้แม่ให้นมกินได้ไหมนะ หรือว่ามันเหมาะกับใครเป็นพิเศษ แม่ให้นมกินแล้วมันจะดีกว่าคนปกติยังไง วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องของชาริสมาแล้วก็มาดูกันว่าเราควรกินไหม กินแล้วมันจะช่วยเรื่องอะไรสำหรับแม่ให้นมได้บ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่มินต้องขอบอกเลยนะคะว่าชาริสมาไม่ใช่ยาลดความอ้วน ไม่ใช่คอลลาเจน แล้วก็ไม่ใช่อาหารเสริมประเภทที่จะทำให้สวยขาวในชั่วข้ามคืนค่ะ เพราะชาริสมาเนี่ยมันเป็นผลิตผลจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราคัดสรรแล้วก็บรรจุไว้ในโดสเต็มๆในหนึ่งซองเนี่ยเพื่อตั้งใจให้ได้ผลเด่นชัด แล้วก็ไม่มีสารอันตรายหรือสารเร่งใดๆที่เป็นอันตรายต่อคนกินหรือแม่ให้นมเด็ดขาดค่ะ ส่วนที่เด่นที่สุดของผลิตภัณฑ์ชาริสมาที่ได้รับการจดลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นเจ้าเดียวในไทยที่มีตัวนั้นคือสารประกอบที่ชื่อว่าเทลอส เก้าสิบห้า ค่ะ เขาบอกว่าในร่างกายคนเรามันเต็มไปด้วยเซลล์หลายล้านเซลล์ แล้วเซลล์เนี่ยจะเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ เมื่อเราอายุไปประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เมื่อโตถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วปุ๊บมันจะลงอย่างนี้เลยตุ๊ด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 ในขณะที่แม่ท้องหรือแม่ที่ให้นมนั้น เมื่อเราท้องลูกหนึ่งคนเราจะแก่ลงถึง สิบเอ็ด ปี ไม่ใช่แค่หน้าแก่ค่ะแม่ แต่หมายถึงทั้งร่างของเราที่แก่ไม่ว่าจะเป็นผมผิวเล็บตา ระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหาร ระบบดูดซึม ทุกๆอย่างในร่างกายเราที่แก่ลง ดังนั้นคนที่ควรกินชาริสมาคือคนที่แก่ลงทุกวัน ใครก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุ ยี่สิบห้า ไปแล้ว หรือคุณแม่ที่เพิ่งคลอด หรือคนที่อยู่ในวัยสูงวัย สามารถรับประทานชาริสมาได้หมดเลยค่ะ ตัวเทลัส เก้าสิบห้า เขาจะเข้าไปจับเซลล์ของเราที่มันหดสั้นลง เซลล์ที่หดสั้นลงในร่างกายเราชื่อว่าเซลล์เทโลเมียร์ค่ะ เทโลเมียร์เมื่อหดสั้นลงทำให้ร่างกายทั้งระบบของเราแก่ขึ้น เทลอส เก้าสิบห้า เข้าไปจับเซลล์เทโลเมียร์แล้วก็ต่อเซลล์เทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น นั่นเป็นสาเหตุที่คุณแม่รับประทานชาริสมาเพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กล่องก็จะเห็นผลชัดเจน เพราะว่าเซลล์เทโลเมียร์ในร่างกายเราได้ยาวขึ้นแล้ว สิ่งที่ทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเราเด็กลงคืออะไร นั่นคือผมผิวเล็บที่ดีขึ้น ผมร่วงน้อยลงค่ะ ผมมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ เหมือนตอนเราเด็กๆเลย เล็บจะแข็งแรงขึ้นค่ะ ผิวจากที่แห้งเป็นขุย แล้วก็มีจุดด่างดำกระฝ้าขึ้นในช่วงที่เราท้องจากฮอร์โมนเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะดีขึ้นด้วยอย่างชัดเจน มากกว่าเทลอส เก้าสิบห้า เขามีสารสกัดเพิ่มขึ้นอีกประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชนิดที่เป็นสารสกัดหลักๆ อย่างที่หนึ่งคือ ชาริสมา มีคอลลาเจนไดเปปไทด์ แบรนด์ที่ดีที่สุดในโลกชื่อว่า Wellnex ค่ะ ตัวนี้เป็นไดเปปไทด์ตัวที่ดูดซึมและสามารถนำมาใช้ได้ทันที ทำให้คุณแม่สังเกตว่าผิวคุณแม่จะใสขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นตัวที่สองคือแอสตาแซนติน สารต้านอนุมูลอิสระที่ให้ประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า เหมือนเรากินส้มไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลูก ตัวนี้ค่ะจะช่วยให้อิลาสตินหรือเซลล์คอลลาเจนทำงานได้ดี ทำให้ผิวปรับสภาพดีขึ้นรวมถึงต่อต้านอนุมูลใดๆที่ทำให้เราแก่ที่เข้ามาในร่างกายแล้วจับให้เราแก่เนี่ยต่อสู้ให้หายไปหมดเลย ตัวที่สามค่ะ อันนี้เขามีสารสำคัญในนมแม่นะคะ คุณแม่ที่กินชาริสมาเข้าไปเพียงไม่กี่ซองจะรู้สึกเลยว่าทำไมระบบขับถ่ายดี ก็คือเจ้าสารในนมแม่ตัวนี้แหละค่ะ รวมถึงรู้สึกว่าภูมิคุ้มกันของตัวเองดีขึ้น ไม่เป็นหวัดบ่อย ไม่จามบ่อย ใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่ รับรองอาการดีขึ้นทันตาเห็นเลย แล้วอีกตัวหนึ่งที่คนอาจจะยังไม่รู้จักเท่าไหร่ เขาชื่อว่าคามูคามูค่ะแม่ คามูคามูเป็นผลไม้ที่ได้รับการวิจัยว่าเขามีวิตามินซีสูงมาก ใครมีปัญหาเรื่องผิว เรื่องเมลานินใต้ผิว เรื่องความจุดด่างดำผิวไม่เรียบ ผิวสีไม่สม่ำเสมอ คามูคามูช่วยได้เลยค่ะ ใครเป็นรอยสิวรอยแดงเนี่ย คามูคามูจัดการให้หมด แล้วที่สำคัญอย่างสุดท้าย ทำไมแม่ที่กินชาริสมาเข้าไปเพียงไม่กี่กล่อง น้ำหนักดีขึ้น น้ำหนักค้างหลังคลอดลดลง นั่นก็เพราะว่าชาริสมาค่ะ เขามีไมโตแอคทีฟที่เข้าไปช่วยให้การเผาผลาญที่แก่ตัวลงหลังคลอดของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติสุข กลับมาทำงานได้อย่างดีเหมือนเดิม เหมือนสมัยเราเด็กๆ ชาริสมาค่ะ ผลวิจัยเขาออกมาเลยจากโนเบลนะคะว่าสามารถลดวัยได้ถึง แปดจุดห้า ปี แล้วแม่คิดดูแม่ให้นม แม่หลังคลอด ร่างกายเราแก่ลง สิบเอ็ด ปี ถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้เราลดลงได้ แปดจุดห้า ปี เราจะไม่เลือกหรอคะ จริงไหม ถ้าถามว่าใครควรกินชาริสมาแล้วได้ผลเห็นผลปังที่สุด แม่มิ้นบอกได้คำเดียวว่าแม่หลังคลอดเนี่ยแหละ นอกจากนั้นก็จะเป็นคนปกติธรรมดาที่มีปัญหาผิวปัญหาผม ปัญหาระบบร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะ หลายๆท่านหลังทานไปจะพบว่าเบาหวานดีขึ้น ความดันดีขึ้น คอเลสเตอรอลทุกอย่างดีขึ้นเลยหลังจากไปตรวจประจำปีมาแล้ว อันนี้ confirm ได้จากลูกค้าชาริสมาจริงๆเลยแม่มิ้นเนี่ยลองทานเอง สาม เดือนก่อนที่จะกระจายข่าวให้แม่ๆในเพจทราบ แล้วก็ภายใต้การดูแลของแพทย์ตลอด การันตีว่าชาริสมาให้ผลลัพธ์ที่เห็นผลเร็วมากกว่าอันอื่น เพราะเราใส่ทุกอย่างเต็มโดสแบบจัดแน่น รีวิวแน่นมากๆตั้งแต่ขายมา สาม เดือนและยอดขายของชาริสมาไม่เคยตกเลย เพราะว่าแม่ๆที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก หลายๆคนถึงกับแบบสามีทักเลยนะว่า เอ๊ะ เธอไปทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้น ให้รีวิวจริงเป็นเรื่องการันตีดีกว่าค่ะ ใครสนใจชาริสมาอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยค่ะแม่กดทักมาซื้อได้เลย แม่มิ้นมีโปรโมชั่นอยู่นะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย จากกล่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็แนบคัมภีร์การกินชาริสมาไปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เป็นคุณแม่หลังคลอดเนี่ย เราจะโทรมจะแก่ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม สามีเราก็ยังต้องมีลูกเราก็ยังต้องเลี้ยง แน่นอนแม่มินเชื่อว่าทุกคนอยากจูงลูกไปโรงเรียน แล้วก็มีคนชมว่า อุ๊ย ทำไมแม่เธอสวยจังจริงมาก เดี๋ยวแม่มินจะแปะรูปของแม่มินก่อน แล้วก็หลังกินชาริสมาให้ดู ให้แม่ๆได้ชมว่า อืม กินเถอะนะ ถ้าไม่อยากเสียใจ